สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ไปเจอคลิปหนึ่งนะ ไม่ได้เพิ่งมาเจอหรอก ผมเจอคลิปนั้นมาหลายวันแล้ว แต่ว่าฟังทุกวันเลย ตั้งแต่เจอคลิปนั้นก็คือคลิปของช่อง Captain Tana นั่นเองนะครับ ก็ชื่อคลิปตรงตัวเลย แพ้ชนะวัดกันที่ว่าใครยืนระยะได้นานกว่ากันนะครับผม Key Takeaway มันตรงตัวมาก เราพูดถึงการที่เราจะมาพัฒนาตัวเอง การต่อสู้ในโลกของตลาดแรงงาน หรือว่าการเริ่มสร้างตัวในฐานะ Content Creator เนี่ย มันใช้คำนี้อธิบายได้หมดเลยนะฮะ ในฐานะคนที่ทำคอนเทนต์คนหนึ่งแล้วกันฮะ ผมเป็นหนึ่งในคนที่เขียนคอนเทนต์ลง Facebook บ่อยมาก ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ลงช่องส่วนตัว หรือไม่ก็ทำคอนเทนต์ลงเพจที่ทำงานด้วย ผมจะพบว่าเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยในสายงานการตลาดเหมือนกันนะเด็ก marketing จะชอบคิดว่าเราจะมาโปรโมทแคมเปญทางการตลาด หรือเราต้องการจะปิดการขายสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ engagement คือ eyeball คือผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลข มันไม่ผิดเว้ย มันไม่ผิด มันไม่ผิดเลย แต่แค่จะบอกว่าบางทีเนี่ยการพุ่งเป้าไปแค่ตัวเลขของยอด engagement หรือว่าการพุ่งไปแค่อยากได้ยอดไลค์ยอด impression หรือว่ายอดแชร์ ยอดคอมเมนต์เยอะๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการตลาดเสมอไป เช่นอะไร ถ้าเกิด point ของคุณก็คือการปิดการขายคอร์สสักคอร์สหนึ่งแล้วกัน คุณจะพบว่าบางครั้งเนี่ยโพสต์ของเรา มันอาจจะไม่ได้สร้าง engagement โพสต์ของเราไม่ได้สร้างยอดคอมเมนต์หรือว่ายอดคำสั่งซื้ออะไรเลย แต่มันไม่ได้มีแค่โพสต์เดียว โพสต์เวลาเราโพสต์โดยหวังผลทางการตลาดเนี่ย ส่วนตัวผมจะชอบทำมันเป็น combo หมายความว่ามันจะมี 1 2 3 4 5 โดยที่ 1 2 3 4 5 เนี่ย มันจะทำงาน synergy กัน มันจะทำงานเพื่อส่งผลลัพธ์เหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องบอกว่ามันทำงานร่วมกัน โพสต์ที่ 1 เราไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์ด้าน engagement โพสต์ที่ 2 เราไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์ด้านการปิดการขาย แต่ว่ามันช่วยสร้างอารมณ์ มันช่วย build up อารมณ์ของคนอ่าน อารมณ์ของคนดู ต่อให้เขาจะแค่เลื่อนผ่าน ต่อให้เขาจะแค่ไม่สนใจ แล้วเขาก็คิดว่านี่ไม่ใช่สินค้าที่ออกแบบมาเพื่อขายเขา แต่ 1 โพสต์ 2 โพสต์ 3 โพสต์ มีเป้าหมายเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง เพื่อที่โพสต์ที่ 4 และโพสต์ที่ 5 จะได้ทำหน้าที่ของมัน โพสต์ที่ 4 อาจจะเป็นโพสต์ที่ มีเป้าหมายในการสร้างยอดไลค์แล้วก็ยอด engage แล้วก็สร้าง awareness ที่สูงมากๆ โดยที่จะ support โพสต์ที่ 5 นั่นก็คือโพสต์ปิดการขาย ที่ไม่จำเป็นต้องมียอด engagement อะไรเลย จะเห็นได้ว่า เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในการปิดการขายให้สำเร็จ หรือขายของให้หมด 100% ขายคอร์สก็ให้หมดทุกที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้จบแค่โพสต์เดียว แต่ผมสังเกตเห็นทรายอะไรบางอย่างจากเด็ก ในสายงานเดียวกัน อย่างเด็ก marketing หรือว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราพบว่า โพสต์นั้นไม่ได้ยอด engage ไม่ work ก็เปลี่ยน โพสต์นั้นไม่ยอดไลค์ยอดแชร์ไม่ได้ยอด impression ก็เปลี่ยน แล้วก็พบว่าแล้วก็คิดซะว่ามันไม่ได้ผล ซึ่งจริงๆแล้ว เราจะพบว่าการทำงานของโซเชียลมีเดียมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วก็เราจะพบว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ในฐานะของ content creator ที่สร้างตัวขึ้นมา ถ้าเกิดคุณเลิกทำอ่ะ นั่นคือมันจบ แม้แต่ว่าในตอนเริ่มต้นน่ะ ต่อให้เริ่มต้นขึ้นมาแล้ว คุณจะเก่งกว่าคนอื่นน่ะ สตาร์ทแบบ เนี่ยสมมติว่าเริ่มต้นเดือนมกราคมปี 2568 เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนที่สุดในบริษัท เอ้ยคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในบริษัทอะไรเงี้ย แต่แบบถ้าเกิดไอ้รุ่นน้องของคุณมันสามารถส่งออก มันสามารถ execute งานได้ดีกว่าคุณ มันสามารถทำงานได้ดีกว่าคุณ และแน่นอนว่ามันสามารถยืนระยะได้นานกว่าคุณ โดยที่ อยู่ๆคุณก็ถอดใจไปก่อน นั่นคือคุณจบนะ นั่นคือคุณแพ้ไปแล้ว คุณตกเวทีแล้วเนี่ย Captain Tana พูดคำว่าตกเวที ก็ นั่นคือ key takeaway ที่ผมได้จาก คลิปของ Captain Tana แล้วมันช่วยให้ผมได้ reflect อะไรได้เยอะมากสำหรับใครที่อยากจะดูก็ผมแปะลิงก์ไว้ใน description ลองคลิกไปดูได้นะครับ ก็ ใครที่เป็นผู้ชายเกิดมาเป็นผู้ชายอกสามศอก แล้วอยากจะพัฒนาตัวเองในฐานะผู้ชาย คุณควรดูคลิปนี้ครับ และคุณควรดูช่องนี้ โอเค แล้วเราจะทำยังไงล่ะ โอเค เข้าใจแล้วว่าการยืนระยะได้นานเนี่ย คือจะบอกได้ว่าคือหนึ่งใน key สำคัญในการเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ แล้ว เราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะยืนระยะได้นานขึ้น ผมไม่รู้หรอก <laughs> คือผมไม่รู้ว่าอะไรมันจะเหมาะกับคุณ แต่ผมจะมาแชร์สิ่งที่มัน work กับผมแล้วกัน สิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถยืนระยะได้นานขึ้นก็คือ การวิ่งครับ การฝึกวิ่ง โดยเฉพาะการฝึกวิ่งในระยะทางไกลเนี่ย สำหรับผม มันช่วยมากๆมันช่วยให้ผมสามารถยืนระยะในการทำงาน ทั้งในชีวิตการทำงานในชีวิตการฝึกอะไรส่วนตัวแล้วก็ progression หลายๆอย่างในชีวิตอะ มันสามารถยืนระยะได้นานขึ้นจากตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มฝึกวิ่งช่วงเดือนกรกฎาคม เพื่อที่จะเตรียมตัววิ่งฮาล์ฟมาราธอน การฝึกวิ่งครับมันสอนอะไรเราเยอะมาก ถ้าจะให้แบบรวบแบบสิ่งที่มันสอนแบบเป็นคำไม่กี่คำก็คงจะบอกว่าการฝึกวิ่งเนี่ยมันสอนให้เรารู้จักก้าวต่อไปข้างหน้า แม้ว่าเราจะเป็นทุกข์อยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นทุกข์แค่ไหนเนี่ยคุณก็ต้องก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อบรรลุผลบรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้และการฝึกวิ่งสอนเราในเรื่องนั้นมากๆความเป็นทุกข์อะไรเหรอคุณลองวิ่ง5กิโลเมตร อาจจะวิ่งจบในครึ่งชั่วโมงเก่งมาก เร็วมากแข็งแรงมากสุดยอดครับแต่คุณลองวิ่งสัก10กิโลเมตรดูดิ ลองวิ่งสัก12กิโลเมตร15กิโลเมตรดูดิคุณอาจจะวิ่งก็ได้คุณอาจจะวิ่งได้สบายๆอยู่แล้วแต่แบบ มันโคตรน่าเบื่อเลยว่ะ มันไม่ได้ยากหรอกไอการวิ่งแบบ10 12กิโลเมตร15กิโลเมตร21กิโลเมตรอะไรมาเนี่ย แต่มันโคตรน่าเบื่อเลย ความน่าเบื่อเองก็เป็นทุกข์ แต่คุณก็ต้องก้าวต่อไป หรือไม่ต้องน่าเบื่อก็ได้เอาแบบเบสิกขั้นพื้นฐานสุดคือคุณเจ็บปวดจากการเริ่มวิ่งครั้งแรกสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มวิ่งใหม่ๆเนี่ย3กิโลแรกเป็นอะไรที่ทรมาน มากแล้วกัน คุณทรมานมากกับการวิ่งให้ได้3กิโลแรกเพื่อที่จะวิ่งต่อไปให้ได้เรื่อยๆแต่คุณก็ต้องเดินต่อไปคุณก็ต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อที่จะบรรลุผลเป้าหมาย ต่อให้เจ็บปวดแค่ไหน คุณก็ต้องก้าวต่อไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่การวิ่งสอนพวกเราและ แน่นอนว่าการวิ่งระยะไกล มันเพิ่มขีดความสามารถในการยืนระยะให้ผม แน่นอนแหละ ทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจทางด้านจิตวิญญาณ แต่ขอพูดแค่เรื่องร่างกายแล้วกันเรื่องจิตใจกับเรื่องจิตวิญญาณมันรู้สึกแบบมันเป็นนามธรรมไปนิดนึงเอาแค่เรื่องด้านกายเอาเรื่องสมองก่อนมันเพิ่ม แน่นอนมันทำให้สมองมันทำให้ขนาดของสมองอ่ะมันใหญ่ขึ้นไอ้สมองที่เอาไว้เก็บกักพลังใจอ่ะ สมองส่วนหน้า ยิ่งคุณฝึกวิ่งเยอะ โดยเฉพาะยิ่งคุณฝึกวิ่ง ในตารางวิ่งที่คุณออกแบบเองและสามารถ tracking การวิ่งของตัวเองสามารถฝึกสิ่งที่ตัวเองตั้งใจได้อย่างมีวินัยได้เนี่ย สมองส่วนหน้าคุณจะใหญ่ขึ้นสมองในส่วนที่คุณเอาไว้เก็บพลังใจของคุณน่ะจะใหญ่ขึ้น แรกๆคุณจะพยายามหนักมากกับการที่ กูต้องตื่นตี 5มาวิ่งเนี่ย แบบ มันเจ็บปวดมากมันเหนื่อยมันแบบ กูต้องทำงานด้วยกูยังต้องตื่นมาซ้อมวิ่งอีกเหรอ แต่ก็ต้องทำ แต่พอทำไปเรื่อยๆอ่ะ กูจะเริ่มทำได้ง่ายขึ้น ทำได้ง่ายขึ้นทำได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าการตื่นตี 5มันไม่ใช่เรื่อง ยากเย็นอะไรแล้วแล้วรู้สึกว่าจากเริ่มวิ่งใหม่ๆเนี่ยหัวใจเต้นตุบๆๆๆหลังๆมามันเริ่มแบบเบาลงแล้ว มันไม่ได้ง่ายขึ้น คุณแข็งแกร่งขึ้น การวิ่งสอนอะไร การวิ่งสอนอะไรอีกก็ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ใครหลายๆคนฟังและก็อย่างที่ผมเคยเล่าในคลิปวิ่ง21กิโลเมตรวิ่งฮาล์ฟครั้งแรกของผม การวิ่งสอนให้ผม รู้ว่าถ้าเกิดเราอยากจะบรรลุเป้าหมายในระยะยาวได้เนี่ย คุณต้อง ทำสิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญ จริงๆเลือกมาสัก1อย่างหรือ2อย่าง ไม่เกินเนี่ยมันไม่ใช่คนที่พยายามอยากจะ บรรลุเป้าหมายแบบประมาณ10อย่างในช่วงพีเรียด1เดือนไม่ผมรู้สึกว่าการทำงานของชีวิตแม่งมันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นว่ะ โอเคเราสามารถมี progression ในหลายๆเรื่องพร้อมๆกันได้แต่ เรื่องที่เราจะยกมาเป็น priority แรกๆในชีวิตเนี่ยมันควรที่จะมีแค่ 1-2 เรื่องเท่านั้น การวิ่ง สอนให้เราจัดระเบียบความสำคัญ ระหว่างที่เราวิ่งเราไม่ควรที่จะมอนิเตอร์ค่าหลายค่าเราไม่ควรที่จะมอนิเตอร์ความเร็วเราไม่ควรที่จะมอนิเตอร์ค่าหัวใจค่ารอบขาแล้วก็คือเราควรที่จะมีสิ่งเดียวที่เราควรจะดู ในการบรรลุเป้าหมายนั้นนะสมมุติว่าวันนี้คือวันที่คุณต้องซ้อมโซน2ซึ่งเป็นโซนที่คุณต้องวิ่งด้วยความเข้มข้นที่ต่ำแต่วิ่งในระยะที่ยาวอย่างน้อย1ชั่วโมงเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะพัฒนาระบบการหมุนเวียนเลือดของร่างกาย หัวใจ การซ้อมโซน2จะทำให้หัวใจเนี่ยมันโตขึ้นอย่างสม่ำเสมอแต่การวิ่งเร็วๆในคือการวิ่ง เร็วอ่ะในระยะยาวๆอ่ะติดๆกันหลายๆครั้งจะทำให้หัวใจห้องล่างมันโตแบบหนาขึ้นไม่สมดุลแต่การซ้อมโซน2จะทำให้หัวใจคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่นั่นคือความเจ็บปวดขั้นสุดของเด็กผู้ชายวัยรุ่นคือมึงไม่สามารถที่จะวิ่งช้าได้ มันโคตรน่าเบื่อเลยเหี้ย <laughs> แบบ กูตื่นมาเนี่ย สิ่งที่อยากจะวิ่งคืออยากจะทำ new PR ตลอดนะวิ่งไปได้แบบวิ่งไปได้ออกตัวไปได้5นาทีเนี่ยแม่งแค่ออกตัวนี่ก็เพจ6แล้ว แต่จะเกิดอะไรขึ้นเท่าวันนั้นเนี่ยตารางของคุณถูกออกแบบมาให้ซ้อมโซน2สาระสำคัญของโซน2คือหัวใจคุณต้องเต้นในระดับ 60% ของ Max Heart Rate คือมันควรจะเต้นอยู่ประมาณ 130 ถึง 150 อะ หัวใจ คือสาระสำคัญของการฝึกโซน2ไม่ใช่ความเร็ว ไม่ใช่ว่าคุณเหลือแรงเยอะคุณก็เลยจะวิ่งเร็วขึ้น อะไรคือสาระสำคัญในการฝึกซ้อมในวันนั้น อะไรคือสาระสำคัญในการบรรลุเป้าหมาย การวิ่งสอนเราเยอะมากครับ นั่นคือหนึ่งละอย่างที่สองก็คือ การวิ่ง สอนให้ผมรู้จักหายใจฮะ คุณเคยสังเกตไหมว่าแบบ อ่ะเนี่ยก็ได้คนที่เริ่มแบบอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเริ่มทำคอนเทนต์ เริ่มที่จะแบบเริ่มแบ่งเวลาว่างมาทำ side hustle คือเริ่มแบ่งเวลาว่างมาสร้างผลงานของตัวเองเริ่มแบ่งเวลาว่างมา สร้าง ผลงานที่ฉันจะเคลมได้ว่านี่คือผลงานที่ฉันทุ่มเทแรงกายแรงใจเวลาว่างเพื่อสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่วันหนึ่งคุณจะได้มีตัวเลือกมากเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของคุณ เขาเรียกมันมีรายได้หลายทางไงกูพูดอะไรอ้วมจังวะไอ้เหี้ย เอาเป็นว่า คุณลองนึกภาพดู ว่าคุณน่ะเริ่มแบ่งเวลามาทำพวกนั้นแล้ว สิ่งที่จะตามมาคือความเครียดและความกดดัน คุณต้องประสบ รอบๆตัวกูเนี่ยมีแต่คนประสบความสำเร็จในอายุน้อยๆทั้งนั้นกินหรูอยู่สบายใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายกูทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นกูต้องรีบประสบความสำเร็จกูต้องรีบหารายได้เสริมกูต้องรีบ สร้างช่อง สร้างคอนเทนต์ตัดคลิปสั้นเวลา คุณลืมหายใจ คุณหายใจดีๆครั้งล่าสุดตอนไหน จำได้ไหมว่าการหายใจที่คุณภาพ ครั้งล่าสุดของคุณเกิดขึ้นตอนไหน การหายใจที่ดีคือยังไงคือการหายใจที่ ผ่านไปถึงช่องท้องคือมึงใช้สะดือหายใจอะ คือเวลาที่เราหายใจแล้วเราใช้ท้องแบบสูดหายใจขึ้นมาใช่ไหมคือแบบเรานึกภาพสะดือมันถูกดึงขึ้นมาจากกระดูกสันหลังในระดับแบบตั้งฉาก แต่ถามว่าทำไมคนไม่หายใจแบบนั้นไม่ได้หายใจไปแล้วเดี๋ยวพุงจะป่องแล้วเราจะดูอ้วนไอ้เหี้ยมึงก็ไปออกกำลังกายสิวะ การหายใจให้ถูกแม่งสำคัญกับการที่มึงจะดูดีไม่ดูดีเปล่าวะ หายใจให้ถูกครั้งล่าสุดตอนไหนคุณหายใจลึกๆครั้งล่าสุดเนี่ยตอนไหน แล้วรู้ไหมว่าการหายใจลึกๆเนี่ยหายใจเข้า หายใจออก ยิ่งคุณทำมันช้าเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งบอกระบบประสาทว่าระบบประสาทคลายตัวว่าแบบเนี่ย ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนในยุคนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะแบบ สภาวะตื่นตัวตลอดเวลาเพราะว่าถูกกระตุ้นด้วยโซเชียลมีเดียสังคมสภาพแวดล้อมให้ฉันรู้สึกว่ากูต้องตื่นตัวตลอดเวลา จริงๆมันไม่ต้องตื่นตัวตลอดเวลาหรอกแม้การที่คุณนอนอยู่บนเตียงตอนเนี้ย คุณก็รู้สึกเป็นคนตื่นตัวได้ถามว่าเพราะอะไรเพราะแม่งกำลังไถเสพดราม่าอยู่แล้วรู้สึกว่ากูแม่งมีอารมณ์ตามกับแม่งแล้วแล้วรู้สึกว่าหัวใจแม่งเต้นตามแล้วหน้าแม่งเริ่มร้อนหูแม่งเริ่มร้อนและนั่นคือสภาวะร่างกายที่อยู่ในระบบประสาทตื่นตัวการหายใจช่วยได้ และ โหเฮียแล้วโห คนเบียวอนิเมะแบบกูนี่โคตรชอบเลยการใช้ปานเนี่ยการใช้เพ่งจิตรวมปานเลยก็คือการเคลื่อนไหวในท่วงท่าที่ถูกต้อง ผ่านการหายใจที่ถูกต้องจะทำให้เรา เค้นพลังออกมาได้เยอะมากเราจะทำให้เราส่งออก productivity ที่มีต่อวันได้เยอะมากๆ นั่นคือสิ่งที่การวิ่งสอนผม คือจริงๆการที่เราจะเพิ่มขีดความสามารถในการยืนระยะได้ให้ได้นานๆเนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆครับคุณจะนั่งสมาธิก็ได้คุณจะอ่านหนังสือก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้ที่ คุณได้อยู่กับตัวเองแล้วก็คุณทำมันโดยที่คุณรู้สึกว่าแบบมันโคตรน่าเบื่อ แต่มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองนะ พวกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ร่างกายของคุณสามารถยืนระยะได้นานขึ้น แต่ของผมก็คือการฝึกวิ่ง ยกตัวอย่างเลยผลลัพธ์ที่แม่งเกิดขึ้นแล้วกับตัวผมก็คือมันช่วยให้ผมสามารถยืนบาร์ได้นานมาก ผมทำงานเป็นบาริสต้าที่ร้านกาแฟ และใช่ผมไม่ได้ทำแค่กาแฟอย่างเดียวในตอนที่ลูกค้าเข้าร้านผมทำกาแฟผมรับแขกด้วย service mind ด้วย speed bar เหนือมนุษย์และ แน่นอนว่าพอมีเวลาว่างหลังจากที่ลูกค้าเนี่ย เริ่มนิ่งแล้วผมจะใช้เวลาว่างที่มีในการมาทำคอนเทนต์ ลงเพจ ซึ่ง รู้ไหมว่ามันใช้พลังงาน ร่างกายมันใช้พลังใจสูงมาก ผมสังเกตได้ว่าในช่วงที่ผมวิ่ง ผมสามารถสวิตช์2อย่างเนี้ย ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ใช้คำว่าไม่ค่อยสูญเสียพลังงานเพราะว่าเมื่อก่อนหน้าเนี้ย เวลาที่ผมจะสลับงานกันเนี่ยผมจะชอบมีตัวคั่นเวลาก็คือการไถมือถือแต่ว่าแบบหลังๆมาเนี่ย การวิ่งสอนให้เรารู้จักว่า มันมีการเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าที่กำลัง เป็นการเคลื่อนไหวที่ สูญเปล่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เสียพลังงานเปล่าและไม่เกิดประโยชน์อะไรเนี่ย ร่างกายมันมอนิเตอร์สิ่งนี้ตลอดเวลาแล้วแบบ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมมี speed bar ที่เร็วขึ้นผมสามารถทำกาแฟได้เร็วขึ้นโดยที่สาระสำคัญในการทำกาแฟคืออะไรลูกค้า happy ลูกค้า happy จากอะไร service mind ของเรา service mind ไม่พอมึงต้อง speed bar เร็วด้วยคือมึง service mind แต่ว่ามึงทำกาแฟแบบต้าตอนยอนน่ะไอ้เหี้ยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมแล้วกันหลังจากที่ ผมมอนิเตอร์ตัวเองในช่วงที่ฝึกวิ่งและ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลัง พยายาม ฝึกอยู่ และอยากรู้ว่าการยืนระยะของผมเนี่ยมันจะได้นานแค่ไหนคือการทำ คอนเทนต์ลง YouTube แน่นอนว่าสาระสำคัญในการทำคอนเทนต์ลง YouTube สำหรับผมตอนนี้มันคือความง่ายและมันต้องได้ผล ง่ายหมายความว่ามึงเริ่มทำ YouTube ไปไอ้เหี้ย งาน production มึงไม่ต้องระดับ วิจิตรพิสดารแบบช่องแสน sub ล้าน sub หรอกมึงแค่ตั้งกล้องแล้วมึงก็อัดแล้วมึงก็โหลดลง YouTube อะ มันควรจะง่ายแค่นั้นแต่ มันไม่ควรเป็นความง่ายที่ทำให้เราติดอยู่ใน comfort zone มันควรจะเป็นความง่ายแต่ท้าทาย เรียบง่ายในแง่ของด้าน production แต่ท้าทายในแง่ของการเตรียมเนื้อหาแล้วก็การฝึกการพูด คุณควรที่จะมีผลลัพธ์ที่เป็นบวกสม่ำเสมอ นะครับผมก็ อยากฝากให้ทุกคน ได้เก็บไปคิดแล้วกันนะถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีจุดติดอยู่แล้วกันว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถทำอะไรต่อเนื่องได้นานๆเนี่ยผมอยากแนะนำให้ทุกคนลองฝึกวิ่งดูครับโดยเฉพาะการวิ่งระยะไกลๆคุณจะเริ่มแค่1กิโลเมตรก่อนก็ได้ ค่อยขยับไปเป็น2กิโลเมตร3 5วิ่ง5กิโลเมตรให้ได้ก่อน ขยับมาเป็น 7.5 ขยับมาเป็น10กิโล12 15 17แล้วหลังจากนี้ ทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติของคุณเองแล้วก็ นะ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะช่วยให้คุณ มีความสามารถในการยืนระยะในการทำอะไรสักอย่างได้นานมากยิ่งขึ้น อ๋อผมอยากจะมีเกร็ดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยแล้ว มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเล่าให้ผมฟังแล้วกันครับ เขาบอกผมว่า มนุษย์ทุกคนมีความสามารถในการ วิ่งต่อไปข้างหน้าเนี่ยวิ่งเรื่อยๆอ่ะ ทุกๆคนเลยนะ โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์ทุกคนมีความสามารถในการวิ่งอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักได้ ขอแค่มีน้ำเติมขอแค่มีพลังงานเติม มีเนื้อ อะไรก็แล้วแต่มันจะกินอะไรก็เรื่องของมึงแต่ว่าขอแค่มีน้ำมีเกลือแร่มีอาหารเติมมนุษย์วิ่งได้เรื่อยๆเลย และนั่นคือ หนึ่งเหตุผลที่ทำให้มนุษย์มีความสามารถในการล่าคือมนุษย์เคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าได้ในระยะยาวๆอย่างต่อเนื่องได้ นั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถวิ่ง ต่อเนื่องได้เป็นระยะยาวๆอะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่แบบ เป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดธรรมชาติอยู่ แม้จะเป็นทางด้านร่างกายความพร้อมของมัดกล้ามเนื้อหรือความฟิตของร่างกายโภชนาการ การนอน การใช้ชีวิตคุณแตะหญ้าบ้างไหมคุณโดนพื้นบ้างไหมคุณโดนแดดบ้างไหม หรือบางวันคุณเอาแต่เล่นมือถือกินอาหารขยะแล้วก็ อยู่แต่ใน comfort zone ตัวเองนอนไถ TikTok แล้วก็อยู่ในห้องมืดๆซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้ความสามารถในการวิ่งของคุณนั้นหายไป ลองเก็บไปคิดดูแล้วกันนะครับ ก็ disclaim ไว้ก่อนแล้วกันว่าก่อนจะจบแล้วกันผมขอ disclaim ไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่มีความสามารถในการยืนระยะอะไรได้นานขนาดนั้นโดยเฉพาะความสามารถในการยืนระยะเรื่องการทำคอนเทนต์เนี่ย ผมห่วยมากผมทำคอนเทนต์ติดๆดับๆทำๆหยุดๆแล้วก็มีหลายๆโอกาสที่พลาดไปแล้วกัน นะ ผมไม่ใช่คนที่ยืนระยะได้นานอะไรหรอก แต่ด้วยการฝึกวิ่งอย่างสม่ำเสมอ มันทำให้ผมสามารถยืนระยะได้นานมากยิ่งขึ้น ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับลาก่อน